นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะได้มีการให้เรื่องของการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนค่ะภายหลังจากที่มีการลงพื้นที่ภูเก็ตเรื่องของวีซ่าหลังผู้ประกอบการและชาวภูเก็ตค่ะสะท้อนว่าฟรีวีซ่าแม้ดันยอดการท่องเที่ยวแต่เริ่มกระทบชุมชนและเตรียมประเมินความเหมาะสมของระยะเวลาพำนัก 60 วันปิดช่องโหว่ด้านความมั่นคงค่ะ ซึ่งก่อนการประชุมนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ให้สัมภาษณ์ถึงการทบทวนนโยบายฟรีวีซ่าภายหลังมีเสียงสะท้อนหลังจากที่ผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่ค่ะว่าแม้มาตรการดังกล่าวช่วยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวและกระตุ้นรายได้แต่เริ่มมีผลกระทบด้านลบทั้งพฤติกรรมไม่เหมาะสมของนักท่องเที่ยวบางกลุ่มการลักลอบทำงานผิดกฎหมายการแข่งขันที่กระทบธุรกิจท้องถิ่นตลอดจนความกังวลเรื่องของความปลอดภัยในชุมชนโดยยอมรับว่าระยะเวลาพำนัก 60 วันอาจยาวเกินความจำเป็นเนื่องจากนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่พำนักเฉลี่ยเพียง 15 ถึง 30 วันพร้อมกับย้ำว่าการเปิดประเทศต้องเดินควบคู่กับมาตรการด้านความมั่นคงท่ามกลางสถานการณ์อาชญากรรมข้ามชาติและความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ
ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศมีจุดยืนว่านโยบายวีซ่าต้องเป็นเครื่องมือส่งเสริมเศรษฐกิจควบคู่กับการปิดช่องโหว่ด้านความมั่นคงไม่เปิดทางให้บุคคลไม่พึงประสงค์ใช้ประเทศไทยเป็นฐานดำเนินกิจกรรมกฎหมายผิดกฎหมายโดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตที่ต้องสร้างสมดุลระหว่างรายได้และความปลอดภัยเพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของชาติอย่างรอบด้านและยั่งยืน
เจตนาของฟรีวีซ่าเนี่ยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่ตอนนี้เรากำลังทบทวนอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องรัดกุมด้วยนะครับ แล้ว บางแง่ระยะเวลาเนี่ยเราก็ดูแล้วมันอาจจะไม่ต้องยาวถึง 60 วันนะครับ เพราะว่าปกตินักท่องเที่ยว ที่เข้ามาท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยใช้เวลาอย่างมากเนี่ยผมว่าไม่เกิน 30 วันนะฮะโดยทั่วไปก็อาจจะ 15 วัน เพราะเราก็ต้องมาดู ว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องดูในเรื่องของประเด็น ความมั่นคงด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ตอนนี้ก็รู้กันว่ามันก็มี เรื่องของขบวนการอาชญากรรมทั้งหลาย นะครับ ตรงบริเวณชายแดนเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาดูเรื่องของ ระบบวีซ่าของเราเนี่ย ให้ได้ทั้งในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นรายได้ที่สำคัญของประเทศ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องปิดช่องทางไม่ให้มีการฉวยโอกาส หรือเปิดช่องทางให้ กับบุคคลที่เราไม่พึงปรารถนาเนี่ยเข้ามาประกอบ กิจกรรมที่เราไม่พึงปรารถนาในประเทศไทย